สวัสดีค่ะ วันนี้ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานของชุมชนนะคะ วันนี้นะคะ ซึ่งหมายถึงว่านะคะในอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ เรามีการตั้งถิ่นฐานของชุมชนได้อย่างไรนะมีปัจจัยอะไรบ้างนะที่ทำให้เกิดชุมชน แล้วทำไมบริเวณตรงนั้นถึงไม่มีชุมชนเกิดอยู่นะวันนี้เราไปหาคำตอบกันได้เลยค่ะ
ต้องย้อนกลับไปในอดีตก่อนนะคะนักเรียนว่าในอดีตเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปในสมัยยุคหินนะคะ คนนะคะไม่ได้มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะคะ คนเร่ร่อน หาของป่าล่าสัตว์ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมานะคะ จนกลายเป็นคนที่สามารถที่จะเพาะปลูกหรือเลี้ยงสัตว์ทานได้นะคะ ต่อมานะคะจากที่เราอยู่แบบเร่ร่อนเราก็เริ่มสร้างที่อยู่ที่เป็นถาวรมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีหลายบ้านหลายบ้านมาอยู่รวมกันจนกลายเป็นชุมชนนั่นเองค่ะ เรามาดูปัจจัยกันว่าอย่างที่ครูบอกนะคะมันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้ชุมชนถึงเกิดขึ้นบริเวณนี้ทำไมชุมชนถึงตั้งอยู่บริเวณนี้ เรามาดูปัจจัยแรกนะเลยนะคะก็คือปัจจัยทางภูมิศาสตร์ ถ้าเราพูดถึงภูมิศาสตร์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราคาดคะเนไม่ได้ มันคือทำเลที่ตั้งนะคะที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ซึ่งปัจจัยนี้นะคะก็เป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้คนเลือกที่จะตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณนี้ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่คนส่วนใหญ่เลย คือในอดีตเลยเนี่ยคนมักจะตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณที่ราบใกล้แหล่งน้ำอยู่แล้ว เพราะว่าในบริเวณนี้นะคะจะเป็นบริเวณที่มันมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ในน้ำก็จะมีสัตว์มีปลา มีแหล่งที่มันอุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังสามารถติดต่อกับชุมชนอื่นได้สะดวกด้วย เพราะว่าในสมัยก่อนนะคะนักเรียนไม่มีเครื่องบิน ไม่มีรถนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนจะเดินทางก็จะเดินทางทางเรือนะคะ หรือทางน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้บริเวณนี้มันเป็นบริเวณที่สามารถที่จะติดต่อกับชุมชนอื่นได้สะดวก นอกจากนี้นะคะ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะที่ทำให้มนุษย์หรือว่าคนเรานะคะปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมยกตัวอย่างเช่น นักเรียนจะเห็นบ้านทางด้านขวามือนะคะบ้านที่อยู่ทางด้านนี้ ก็จะมีการยกตัวสูงขึ้นเพื่ออะไรเอ่ย เรายกตัวสูงขึ้นเพื่ออะไร เพื่อที่จะป้องกันน้ำท่วมนั่นเองนะคะก็เป็นภูมิปัญญานะคะของมนุษย์นั่นเอง ต่อไปนะคะปัจจัยที่2นะคะนักเรียนก็คือปัจจัยทางสังคม อันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติแล้วแต่มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ มนุษย์เนี่ยต้องการที่จะอยู่ด้วยกันนะคะ หรือปัจจัยทางสังคมก็คือความเป็นมาทางประวัติศาสตร์นั่นเองที่ทำให้มนุษย์เนี่ยอยากที่จะอยู่รวมกัน ยกตัวอย่างเช่น ชุมชนเนี่ยอาจจะมี ภัยธรรมชาติ ที่มันเหมือนกันเกิดภัยธรรมชาติที่เหมือนกันก็เลยทำให้คนเนี่ยรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะแก้ปัญหานะคะหรือ2นะคะคือเกิดสงครามที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่1สงครามโลกครั้งที่2หรือสงครามที่เกิดขึ้นสงครามกลางเมืองนั่นเองมันก็ทำให้คนนะคะร่วมมือร่วมใจนะคะแล้วก็ผ่านภัยพิบัติธรรมชาติหรือสงครามไปได้ด้วยกันนะคะก็เลยทำให้คนเนี่ยมีความผูกพันกันนั่นเองนะคะเพราะว่าคนได้ช่วยเหลือกันค่ะ ปัจจัยทางสังคมนะคะข้อที่2นะคะก็คือวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของชุมชนที่ทำให้คนเนี่ยอยู่รวมกันนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ การนับถือศาสนา ใน ศาสนามันก็คือความเชื่อนะคะนักเรียนในโลกของเราเนี่ยมีเยอะมากนะคะหลักๆเลยคือพราหมณ์พุทธคริสต์อิสลามหรือศาสนาหรือความเชื่ออื่นๆเนี่ยก็ยังมีอีกมากนะคะซึ่งศาสนานะคะก็ถือเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้คนเนี่ยรวมกลุ่มกันเพราะว่ามีความเชื่อที่เหมือนกันนั่นเองค่ะ2นะคะคือการใช้ภาษาเดียวกันนะคะก็ทำให้คนรวมกลุ่มกันยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะในประเทศของไทยของเราเนี่ยมีอยู่หลายภูมิภาคเลยซึ่งแต่ละภูมิภาคก็จะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันภาคเหนือก็จะใช้ภาษาเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะใช้ภาษาอีสานนะคะภาคใต้เขาก็จะมีภาษาของเขานะคะแล้วก็ภาคกลางที่เป็นภาษากลางที่ใช้กันทั่วไปนะคะซึ่งเป็นภาษาท้องถิ่นเลยในแต่ละภูมิภาคก็จะเป็นลักษณะเด่นของแต่ละชุมชนค่ะ3นะคะก็คือวัฒนธรรมประเพณีเดียวกันก็จูงใจให้คนเนี่ยมาอยู่รวมกันนั่นเองค่ะ ปัจจัยทางสังคมข้อต่อมานะคะก็คือความเจริญทางสังคมนะคะความเจริญทางสังคมมาทำให้คนอยู่รวมกันยังไง เราสามารถแยกได้เป็น2ประเภทนะคะ1ก็คือความเจริญทางวัตถุมันก็ทำให้เกิดการรวมกลุ่มกันในชุมชนซึ่งถ้าเราย้อนไปในอดีตเนี่ยส่วนใหญ่คนจะพึ่งพาธรรมชาติใช่ไหมคะแต่ต่อมาเนี่ยเมื่อวัตถุมันเจริญมากขึ้นเราก็จะเริ่มพึ่งพาวัตถุมากขึ้นเพราะว่าความสะดวกสบายต่างๆยกตัวอย่างเช่นในปัจจุบันเนี่ยเวลาคนที่จะเลือกที่จะสร้างบ้านเรือนก็จะดูก่อนว่าเอ้ยมีถนนหรือเปล่ามีเส้นทางในการเดินทางสะดวกหรือเปล่ามีเส้นทางในการคมนาคมเนี่ยสะดวกหรือเปล่าอันนี้คือปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะคือความเจริญทางวัตถุมาทำให้เราเนี่ยสร้างชุมชนอยู่บริเวณนั้น ต่อมานะคะก็คือความเจริญทางวัฒนธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพหรือความเจริญทางศิลปกรรมนะคะ นอกจากนี้นะคะก็เป็นภูมิปัญญาทางการแพทย์ด้วยก็ทำให้คนอยู่รวมกันเป็นชุมชนนั่นเองค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะปัจจัยทางสังคมข้อสุดท้ายของเราคือความต้องการความปลอดภัยนะคะและความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินนะคะซึ่งเราก็พูดกันไปแล้วนะคะว่าในอดีตเนี่ยมนุษย์นะคะ ดำรงชีวิตอยู่แบบเร่ร่อน ต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติต่างๆเยอะแยะเลย ทั้งภัยที่เกิดจากสัตว์ร้าย ภัยจากธรรมชาติ หรือภัยที่เกิดจากการรุกรานของชุมชนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีเกราะป้องกันตัวเองนะคะ มนุษย์ก็สร้างภูมิปัญญาขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่น การสร้างคูเมือง การสร้างกำแพงเมืองขึ้นมา เพื่อให้มีความปลอดภัยในชีวิตของตนเองนะคะ นอกจากนี้เนี่ยคะยังมีการสร้างกฎหมายนะคะกฎระเบียบต่างๆ เกิดขึ้นมาเพื่อให้สังคมเนี่ยสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างสงบสุขในชุมชนนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานและพัฒนาการของชุมชนนะคะ นักเรียนอาศัยอยู่ชุมชนไหนกันบ้างคะ ตอบมาได้เลยค่ะ นะคะ นักเรียนเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมพ่อแม่ของเราถึงมาตั้งถิ่นฐานที่นี้ ที่ตรงนี้นะคะทำไมพ่อแม่ของเราถึงเลือกได้ แต่ถ้าในอนาคตเราอยากเลือก ถิ่นฐานของเราในชุมชนของเรา เราจะเลือกสถานที่อะไรกันบ้างคะ ไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง ปัจจัยการตั้งถิ่นฐานและพัฒนาการของชุมชนกันนะคะ
เล่าสู่กันฟัง
หากสมมุติว่าน้องๆ สามารถสร้างชุมชนในฝันของน้องๆ เองได้ น้องๆ จะเลือกสถานที่ใดบ้างต่อไปนี้ ให้อยู่ในชุมชนในฝันของตนเอง โดยสามารถเลือกได้ 4 สถานที่ ได้แก่ ถนน โรงพยาบาล สถานีรถไฟ ภูเขา วัด แม่น้ำ และทะเล ลองเลือกกันดูนะคะ และให้เหตุผลว่าทั้ง 4 ตัวเลือกที่น้องๆเลือกนั้น น้องๆอยากได้สิ่งไหนเป็นอันดับหนึ่ง และรองลงมา เพราะสาเหตุใด น้องๆจึงเลือกสิ่งนั้นค่ะ หวังว่าน้องๆคงเลือกสถานที่สำหรับชุมชนในฝันของตนเอง และเล่าผลให้เพื่อนๆฟังกันไปแล้วนะคะ เราลองไปดูกันสิคะ ว่าถ้าให้พัดและจินเลือกสถานที่สำหรับชุมชนในฝันของพวกเขา พวกเขาทั้งสองจะเลือกสถานที่ใดเป็นอันดับหนึ่ง และเพราะสาเหตุใดค่ะ
ผมเลือกแม่น้ำครับ เพราะจะได้พายเรือไปไหนมาไหนได้ ใช้น้ำในแม่น้ำมารดน้ำต้นไม้ก็ได้ แล้วยังเอาน้ำจากแม่น้ำมาดื่มกินได้ด้วย คุ้มค่าไหมล่ะครับ
ถ้าเป็นจิน จินเลือกโรงพยาบาลเป็นอันดับหนึ่งค่ะ เพราะว่าคุณยายไม่สบายบ่อย หากคุณยายไม่สบาย ก็จะได้พาไปหาหมอได้ไวๆค่ะ
เห็นไหมคะ ว่าแต่ละคนก็มีเหตุผลในการเลือกที่ตั้งที่แตกต่างกัน ว่าแต่น้องๆล่ะคะ เลือกสถานที่ใดบ้าง และมีเหตุผลในการเลือกอย่างไร
เมื่อพูดถึงการเลือกสถานที่ตั้งของบ้านเรือนหรือชุมชน น้องๆเคยสงสัยไหมคะว่าในอดีตนั้น ปู่ย่าตาทวดของเรามีเหตุผลในการเลือกสร้างที่อยู่หรือชุมชนอย่างไร และจะเหมือนหรือต่างกับเหตุผลในการเลือกชุมชนของพ่อและแม่ของพวกเราในปัจจุบัน และเพราะเหตุใดวันนี้เราจะไปหาคำตอบด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับความหมายของคำว่า ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ มันหมายถึงอะไรกันนะก็คือสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต เช่น ใกล้แหล่งน้ำ เป็นที่ราบลุ่มเหมาะแก่การเพาะปลูกเป็นต้นค่ะ แต่ละพื้นที่ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันค่ะ สิ่งเหล่านี้จะเป็นเหตุผลในการสร้างที่อยู่อาศัยของคนในชุมชนค่ะ
การตั้งถิ่นฐานและการดำรงชีวิตของผู้คนในแต่ละช่วงเวลา มีความแตกต่างกัน และขึ้นอยู่กับเหตุผลหลายประการ ผู้คนในอดีตและปัจจุบัน มีเหตุผลในการเลือกถิ่นฐานแตกต่างกัน และการตั้งถิ่นฐานของผู้คนในสภาพภูมิศาสตร์ต่างๆนั้น ก็จะส่งผลให้แต่ละชุมชนมีพัฒนาการต่างกันด้วย
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆลองช่วยกันแสดงความคิดเห็นร่วมกันสิคะ ว่าเพราะเหตุใด คนไทยในสมัยก่อนส่วนใหญ่ จึงเลือกตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่ใกล้แม่น้ำการตั้งถิ่นฐานของผู้คน ขึ้นอยู่กับเหตุผลทางภูมิศาสตร์และทางสังคม เรามาเรียนรู้เหตุผลแรกนะคะ เหตุผลทางภูมิศาสตร์ ก็คือต้องพึ่งพาธรรมชาติในการดำเนินชีวิต และประกอบอาชีพ ซึ่งประกอบด้วยปัจจัยดังต่อไปนี้ ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิอากาศ และทรัพยากรธรรมชาติ ลักษณะภูมิประเทศ ผู้คนส่วนใหญ่มักตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณราบลุ่มแม่น้ำ และที่ราบลุ่มชายฝั่งทะเล มากกว่าบริเวณที่ราบสูงหรือภูเขา เนื่องจากมีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ สามารถใช้แหล่งน้ำในการเดินทาง การเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ การทำประมง และการอุปโภคบริโภค ส่วนในเขตที่ราบสูงเนินเขานั้น การคมนาคมเป็นไปด้วยความยากลำบาก ทำให้เกิดความเจริญช้ากว่าบริเวณอื่น ผู้คนจึงอาศัยอยู่ไม่มาก ลักษณะภูมิอากาศ หากพื้นที่ไหนมีภูมิอากาศไม่ร้อนจัด หรือหนาวจัดจนเกินไป หรือมีฝนตกต้องตามฤดูกาล สามารถประกอบอาชีพการเกษตรได้ดี ก็จะมีผู้คนตั้งถิ่นฐานอยู่หนาแน่น กว่าบริเวณที่หนาวจัด หรือร้อนจัด และแห้งแล้ง ทรัพยากรธรรมชาติ บริเวณใดที่มีความอุดมสมบูรณ์ของดิน แหล่งน้ำ และป่าไม้มาก ก็จะทำให้ผู้คนมาตั้งถิ่นฐานอยู่หนาแน่น เนื่องจากใกล้แหล่งน้ำ สะดวกต่อการอุปโภคบริโภค และการเดินทาง หากดินดีก็จะเพาะปลูกพืชได้ดี และเมื่อมีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ก็จะพัฒนาชุมชนให้มีความเจริญได้อย่างรวดเร็ว นอกจากเหตุผลทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานของชุมชนแล้ว ยังมีเหตุผลทางสังคมที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานของชุมชน เช่นเดียวกัน ซึ่งได้แก่ ความเจริญทางเทคโนโลยี การคมนาคม และความปลอดภัย
ความเจริญทางเทคโนโลยี ผู้คนมักตั้งถิ่นฐานบริเวณที่มีความเจริญของบ้านเมือง สะดวกสบาย สามารถติดต่อกับชุมชนอื่นได้อย่างสะดวก ได้แก่ มีไฟฟ้า น้ำประปา โทรศัพท์ เช่นในเขตกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียง
ความปลอดภัย หากชุมชนใดมีความปลอดภัย ไม่มีสัตว์ป่า หรือโจรผู้ร้าย ชุมชนนั้นก็จะมีผู้คนเข้าไปอยู่อาศัยอย่างหนาแน่น การคมนาคม ชุมชนที่ตั้งอยู่บนเส้นทางคมนาคมทางบก หรือทางน้ำ จะมีผู้คนเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่หนาแน่น เนื่องจากสามารถติดต่อกับชุมชนอื่นได้สะดวก อีกทั้งยังสามารถรับและแลกเปลี่ยนความเจริญทางวิทยาการต่างๆได้สะดวก ทำให้ชุมชนพัฒนาได้เร็วกว่าบริเวณที่การคมนาคมเป็นไปด้วยความยากลำบาก เหตุผลทางภูมิศาสตร์ และปัจจัยทางสังคมที่กล่าวมานั้น ส่งผลให้ชุมชนต่างๆ ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน มีการดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพที่แตกต่างกันออกไป โดยสภาพภูมิศาสตร์ที่สมบูรณ์และการคมนาคมที่สะดวก จะส่งผลให้ชุมชนมีการพัฒนาที่ดีขึ้นด้วย
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
มาทดสอบความรู้ที่ได้เรียนกันไปแล้วดูนะคะ ว่าน้องๆมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน โดยคลิกเลือกข้อที่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ข้อ 1 ข้อใดเป็นปัจจัยในการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ถูกทุกข้อ ข้อ 2 ข้อใดเป็นปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ คนส่วนใหญ่มักเลือกตั้งถิ่นฐานใกล้แหล่งน้ำ ข้อ 3 ข้อใดถือเป็นปัจจัยทางสังคมที่มีผลต่อการเลือกตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ความปลอดภัย เรามาดูเฉลยกันนะคะ ว่าน้องๆจะตอบถูกกันหรือเปล่า เริ่มจากข้อแรก ปัจจัยในการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์นั้น มีทั้งเหตุผลทางภูมิศาสตร์ได้แก่ ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะภูมิอากาศ และทรัพยากรธรรมชาติ และปัจจัยทางสังคมซึ่งได้แก่ ความเจริญทางเทคโนโลยี การคมนาคม และความปลอดภัย ดังนั้นข้อนี้จึงตอบถูกทุกข้อค่ะ ข้อ 2 ข้อที่เป็นปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการเลือกตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ คือคนส่วนใหญ่มักเลือกตั้งถิ่นฐานใกล้แหล่งน้ำ เนื่องจากสะดวกในการเดินทาง การเพาะปลูก และการใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคค่ะ ข้อสุดท้าย ปัจจัยทางสังคมที่มีผลต่อการเลือกตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ได้แก่ ความเจริญทางเทคโนโลยี การคมนาคม และความปลอดภัย ดังนั้น ความปลอดภัยจึงเป็นข้อที่ถูกต้องค่ะ
เมื่อน้องๆทราบเหตุผลในการตั้งถิ่นฐานกันแล้ว วันนี้กลับไปที่บ้าน ลองไปสำรวจและสังเกตดูสิคะ ว่าสภาพภูมิศาสตร์ของชุมชนที่น้องๆอาศัยอยู่ ส่งผลให้ชุมชนของน้องๆมีความเป็นอยู่อย่างไรบ้าง วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนนะ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานและพัฒนาการของชุมชนนั้นนะการตั้งถิ่นฐานและการดำรงชีวิตของผู้คนในชุมชน ในแต่ละช่วงเวลานะที่แตกต่างกันนะขึ้นอยู่กับว่านะปัจจัยนั้นนะมีประการใดบ้างนะปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานนั้นมีอยู่ 2 ปัจจัยหลักคือปัจจัยทางภูมิศาสตร์และปัจจัยทางสังคมใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูว่านะปัจจัยทั้งสองอย่างนี้นะคะ มีหลักการอะไรสำคัญกันบ้างนะ อย่างที่หนึ่งเลยปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะ ให้เราดูในเรื่องอะไรนะเรื่องแรกนะก็คือลักษณะภูมิประเทศ 2. ลักษณะภูมิอากาศ 3. ทรัพยากรธรรมชาติและ 4 นะที่ราบลุ่มอาศัยอยู่หนาแน่นหรือเปล่านะ หรือที่ราบลุ่มนะมีผู้คนอาศัยอยู่มากกว่าที่ภูเขาสูงนะ นั่นก็คือปัจจัยทางภูมิศาสตร์ มาดูปัจจัยต่อไปนะคือปัจจัยทางสังคมนั่นเองค่ะ ปัจจัยทางสังคมมีอะไรบ้างนะ1นะคะความเจริญ 2. ความปลอดภัยมีไหมนะ 3. วัฒนธรรมประเพณี และ 4. ชุมชนมีคนอาศัย มีการจัดระเบียบขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆนั่นเองค่ะ นี่ก็คือปัจจัยนะที่ เป็นอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานนะของคนในชุมชนนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย